โครงสร้างของระบบไหลเวียนเลือด ระบบไหลเวียนเลือดเป็นระบบที่ประกอบไปด้วย หัวใจ หลอดเลือด และเลือด โดยหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดส่งออกไปตามหลอดเลือดแดง เมื่อเลือดผ่านไปถึงหลอดเลือดฝอย ก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างของดีกับของเสียซึ่งอยู่ในหลอดเลือดฝอยกับเนื้อเยื่อ โดยนำของดีซึ่งประกอบไปด้วยออกซิเจนและสารอาหารไปให้เนื้อเยื่อ แล้วจึงนำของเสียกลับเข้าสู่หลอดเลือดฝอย โดยขนส่งกลับเข้าทางหลอดเลือดดำ และไหลเวียนกลับเข้าสู่หัวใจอีกครั้ง หน้าที่ของระบบไหลเวียนเลือด หนึ่ง นำอาหารและสารต่างๆ ไปเลี้ยงเซลล์ของร่างกาย สอง นำคาร์บอนไดออกไซด์ไปขับออกที่ปอด เพื่อแลกเปลี่ยนออกซิเจนกลับมาใช้ สาม นำของเสียซึ่งเกิดจากการทำงานของเซลล์เพื่อขับออกภายนอกร่างกาย สี่ ควบคุมและรักษาดุลของสารน้ำภายในเซลล์ ห้า ช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ หก นำสารแอนติบอดีไปให้เซลล์เพื่อช่วยให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรค ส่วนประกอบของระบบไหลเวียนเลือด หนึ่ง เลือด สอง หลอดเลือด สาม หัวใจ เลือด เลือดประกอบด้วยสองส่วน คือ ส่วนที่เป็นของเหลว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรียกว่า น้ำเลือด หรือพลาสมา และส่วนที่เป็นของแข็งมี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้แก่ เซลล์เม็ดเลือด และเกล็ดเลือด น้ำเลือดหรือพลาสมา ประกอบด้วยน้ำประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำหน้าที่ลำเลียงเอนไซม์ ฮอร์โมน แก๊ส แร่ธาตุ วิตามิน และสารอาหารประเภทต่างๆ ที่ผ่านการย่อยอาหารมาแล้วไปให้เซลล์ และรับของเสียจากเซลล์ เช่น ยูเรีย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ ส่งไปกำจัดออกนอกร่างกาย เซลล์เม็ดเลือด เซลล์เม็ดเลือดแดงมีลักษณะค่อนข้างกลม ตรงกลางจะเว้าเข้าหากันคล้ายขนมโดนัท เนื่องจากไม่มีนิวเคลียส องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นสารประเภทโปรตีนที่เรียกว่าฮีโมโกลบิน ซึ่งมีสมบัติในการรวมตัวกับแก๊สต่างๆ ได้ดี เช่น แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส โดยจะลำเลียงแก๊สออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากส่วนต่างๆของร่างกายกลับไปที่ปอด แหล่งสร้างเม็ดเลือดแดง คือ ไขกระดูก ผู้ชายจะมีเซลล์เม็ดเลือดแดงมากกว่าผู้หญิง เซลล์เม็ดเลือดแดงมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยสิบ วัน ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หลังจากนั้นจะถูกนำไปทำลายที่ตับและม้าม เซลล์เม็ดเลือดขาวมีลักษณะค่อนข้างกลม ไม่มีสี และมีนิวเคลียส เม็ดเลือดขาวในร่างกายมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด มีหน้าที่ทำลายเชื้อโรคหรือสารแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ร่างกาย แหล่งที่สร้างเม็ดเลือดขาว คือ ม้าม ไขกระดูก และต่อมน้ำเหลือง มีอายุประมาณ เจ็ด วันถึง สิบสี่ วัน เกล็ดเลือดหรือแผ่นเลือด ไม่ใช่เซลล์ แต่เป็นชิ้นส่วนของเซลล์ ซึ่งมีรูปร่างกลมรีและแบน เกล็ดเลือดมีอายุประมาณ สี่ วัน มีหน้าที่ช่วยให้เลือดแข็งตัวเมื่อมีการไหลของเลือดจากหลอดเลือดออกสู่ภายนอก หัวใจ หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย โดยทำให้เกิดความดันเลือดในหลอดเลือดแดง เพื่อให้เลือดเคลื่อนที่ไปยังอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างทั่วถึง วงจรการไหลเวียนเลือด วงจรการไหลเวียนเลือด เริ่มจากหัวใจห้องบนซ้ายรับเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูงจากปอด แล้วบีบตัวดันผ่านลิ้นหัวใจลงสู่หัวใจห้องล่างซ้าย แล้วบีบตัวดันเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และเปลี่ยนเป็นเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูง หรือเลือดดำ ไหลผ่านหลอดเลือดดำ หัวใจห้องบนขวาจะบีบตัวดันผ่านลิ้นหัวใจลงสู่หัวใจห้องล่างขวา แล้วกลับเข้าสู่ปอด เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นแก๊สออกซิเจน เป็นวัฏจักรการหมุนเวียนเลือดในร่างกายเช่นนี้ตลอดไป หลอดเลือด หลอดเลือดทำหน้าที่ลำเลียงเลือดจากหัวใจไปยังอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย และเป็นเส้นทางให้เลือดจากอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายกลับเข้าสู่หัวใจ หลอดเลือดในร่างกายมีสามชนิด ได้แก่ หลอดเลือดแดง เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดดีจากหัวใจไปสู่เซลล์ต่างๆของร่างกาย หลอดเลือดแดงมีผนังหนาแข็งแรง และไม่มีลิ้นกั้นภายใน เลือดที่อยู่ในหลอดเลือดแดงเป็นเลือดที่มีปริมาณแก๊สออกซิเจนสูง หรือเรียกว่าเลือดแดง หลอดเลือดดำ เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดดำจากส่วนต่างๆของร่างกายเข้าสู่หัวใจ หลอดเลือดดำมีผนังบางกว่าหลอดเลือดแดง มีลิ้นกั้นภายใน เพื่อป้องกันเลือดไหลย้อนกลับ เลือดที่ไหลอยู่ภายในจะเป็นเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนต่ำ หลอดเลือดฝอย เป็นหลอดเลือดที่เชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำ สานเป็นร่างแห แทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย มีขนาดเล็กและละเอียด เป็นฝอย และมีผนังบางมาก ความดันเลือด ความดันเลือด หมายถึง ความดันในหลอดเลือดแดงเป็นส่วนใหญ่ เกิดจากการบีบตัวของหัวใจที่ดันเลือดให้ไหลไปตามหลอดเลือด ความดันของหลอดเลือดแดงที่อยู่ใกล้หัวใจจะมีความดันสูงกว่าหลอดเลือดแดงที่อยู่ไกลหัวใจ ส่วนในหลอดเลือดดำจะมีความดันต่ำกว่าหลอดเลือดแดงเสมอ ความดันเลือดมีหน่วยวัดเป็นมิลลิเมตรปรอท เป็นตัวเลขสองค่า คือ ค่าความดันเลือดขณะหัวใจบีบตัว และค่าความดันเลือดขณะหัวใจคลายตัว ปัจจัยที่มีผลต่อความดันเลือด หนึ่ง อายุ สอง เพศ สาม ขนาดของร่างกาย สี่ อารมณ์ ห้า คนทำงานหนักและการออกกำลังกาย ระบบน้ำเหลือง สารต่างๆในเซลล์จะถูกลำเลียงกลับเข้าสู่หลอดเลือดด้วยระบบน้ำเหลือง โดยสัมพันธ์กับการไหลของเลือดในหลอดเลือดฝอย ระบบน้ำเหลืองมีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง อวัยวะน้ำเหลือง เป็นศูนย์กลางผลิตเซลล์ต่อต้านสิ่งแปลกปลอม ได้แก่ ต่อมน้ำเหลือง ต่อมทอนซิล ม้าม ต่อมไทมัส มีหน้าที่ผลิตสารต่อต้านเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย สอง ท่อน้ำเหลือง มีหน้าที่นำน้ำเหลืองเข้าสู่หลอดเลือดดำในระบบหมุนเวียนเลือด สาม น้ำเหลือง มีลักษณะเป็นของเหลวใส อาบอยู่รอบๆเซลล์ สามารถซึมผ่านเข้าออกผนังหลอดเลือดฝอยได้ มีหน้าที่เป็นตัวกลางแลกเปลี่ยนสารระหว่างหลอดเลือดฝอยกับเซลล์ได้ ระบบภูมิคุ้มกัน ร่างกายของคนเรามีสภาพภูมิคุ้มกันสิ่งแปลกปลอมที่อาจก่อให้เกิดโรคได้ ร่างกายจึงมีกลไกกำจัดสิ่งแปลกปลอมตามธรรมชาติดังนี้ หนึ่ง เหงื่อ เป็นสารที่ร่างกายขับจากต่อมเหงื่อออกมาที่บริเวณผิวหนังทั่วร่างกาย สามารถป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายทางผิวหนัง สอง น้ำตาและน้ำลาย ช่วยทำลายเชื้อแบคทีเรียบางชนิดได้ สาม ขนจมูกและน้ำเมือกในจมูก ช่วยป้องกันฝุ่นละอองและเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายทางลมหายใจได้ สี่ เซลล์เม็ดเลือดขาวที่อยู่ในเซลล์ร่างกายและท่อน้ำเหลือง สร้างสารต่อต้านเชื้อโรคที่เรียกว่าแอนติบอดี เพื่อทำลายเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย ระบบภูมิคุ้มกันโรคที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่อต่อต้านเฉพาะโรคที่เข้าสู่ร่างกายนั้น สร้างได้สองลักษณะ ดังนี้ หนึ่ง ภูมิคุ้มกันที่ร่างกายสร้างขึ้นเอง เป็นวิธีการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันจากสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรค สอง ภูมิคุ้มกันที่รับมา เป็นวิธีการให้แอนติบอดีแก่ร่างกายโดยตรง เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันทันที